สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้ผมแม็กธนกรครับ
ครับผมเป้ครับ
ครับผมเป้วันนี้นะดูลุคของเรา เปลี่ยนไปอีกแล้วจากคลิปก่อนๆนะฮะ
อ่า
<laughs> มีคลิปเมื่อก่อนเราก็แต่งแนวแบบ
<laughs>
workwear บ้างนะใส่สูทบ้างวันนี้เราไม่ได้ใส่สูทแต่เรามาใส่
ใช่ อ่า
นี่แทน
สายเอี๊ยม
ใส่เอี๊ยม เพื่อนๆก็คงจะเดาได้นะครับวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เนาะเป็นการพูดคุยนะครับเป็น
อืม อืม
discussion แล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของสายเอี๊ยมนี่แหละครับเป็นสาย Suspender ว่าสายเอี๊ยมเนี่ยมันคืออะไรนะฮะทำไมถึงมันเป็นไอเทมคลาสสิกของท่านสุภาพบุรุษหรือผู้ชายนะ
ครับ
ในยุคสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะบอกมันมีประโยชน์ยังไงที่มาที่ไปของมันเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ความสำคัญของมันเนี่ย
อืม อืม
เป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันดีกว่าน้องเป้นะไปชมกันเลยดีกว่าครับ
อืม อ่าครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องประวัติของสายเอี๊ยมมันก่อนดีกว่าคุณแม็กคร่าวๆ
ครับ
คุณแม็กเล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไง
ได้เลย สายเอี๊ยมจริงผมก็มีโอกาสไปหาข้อมูลมานะคุณเป้คือสายเอี๊ยมเนี่ยมันเป็นอ c เซสซอรี่นะฮะกำเนิดมาประมาณแบบ202
อืม
ปีแล้วประมาณประมาณปี
อ่า
1820 เลยฮะ
สองศตวรรษ
โอ้โหนานมากนะเก่ามากคือผมก็ตอนแรกก็คิดว่าประมาณสักโอ้ยไม่เกิน100
อืม
ปีแต่พอไปดูโอ้โหมัน200 ปีกว่านะฮะแล้วก็
อืม
คนที่ให้กำเนิดตัวนี้ครับชื่อว่าคุณอัลเบิร์ตเทอร์สตันนะครับเป็นคนอังกฤษซึ่งในปัจจุบันนะฮะก็ยังมีแบรนด์ของอัลเบิร์ตเทอร์สตันเนี่ยวางขายอยู่นะทั่วไปเลยนะก็ในประเทศอังกฤษนะแล้วก็สามารถสั่งได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ อืม
ซึ่งผมก็เพิ่งมารู้ว่าเขาเนี่ยเป็นต้นตำรับของสายเอี๊ยมเลยนะฮะซึ่งทางผู้ชายสมัยก่อนครับเขาก็จะเริ่มแบบใส่กางเกงเนี่ยเหมือนกับเป็นไปตามยุคกันเนาะมันเริ่ม
อืม อืม
สูงขึ้นเรื่อยๆในสมัยก่อนครับแบบสูงจากเลยสะดือขึ้นมานะฮะทางคุณอัลเบิร์ตเนี่ยเขาก็เลยไปคิดค้นนะตัวเนี้ยสายเอี๊ยมขึ้นมานะครับผมในการสวมใส่นะครับแทนเข็มขัด
อืม อืม
ครับเพื่อนๆครับมาถามคุณเป้ดีกว่าเนาะทำไมคุณเป้ถึงได้เริ่มหันมาใส่สายเอี๊ยมเนี่ยครับ
สายเอี๊ยมเนี่ยเป็นหนึ่งในอ c เซสซอรี่หรือว่าอุปกรณ์เสริมที่ผู้ชายสมัยก่อนเขาใส่กัน ต้องคุยกันถึงเรื่องหน้าที่ของสายเอี๊ยมมันก่อนแหละว่ามันคืออะไรเนาะ
ได้ ครับผม
สายเอี๊ยมเนี่ยด้วยความที่ในยุคสมัยก่อนนะช่วงปี1800ถึง1900เนาะเป็นช่วงที่ผู้ชาย
ครับ
ใส่กางเกงเอวสูง
ครับผม
เดี๋ยวมาพูดคำว่ากางเกงเอวสูงกันดีกว่าว่ามันคืออะไรอย่างที่ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปของการตัดกางเกงอะ
ครับ
ความสูงของเอวก็คือเราจะวัดจากช่วงเป้าตรงเนี้ยแล้วก็ยาวมาถึงตรงนี้
ฮะ
ว่ามันสูงขนาดไหนใช่ไหมซึ่งที่เราใส่กันเนี่ยเราจะเป็นการใส่เอวสูงที่สูงจริงๆเหมือนที่คุณแม็กใส่
ครับผม ครับเนี่ย
เนี่ยคุณแม็กลองยืนดู
ข้างสูง
ใช่เอวสูงที่ว่านี่คือสะดือผมอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย แล้วก็ปลายเอวอยู่ตรงนี้
ครับ
มันจะสูงจากเป้ามาประมาณสัก12 ถึง 13 นิ้ว
12 ถึง 13 นิ้วเป้ใช่ผมเคยลองวัดอยู่ก็ประมาณ12
ใช่
12ครึ่งแล้วก็13 ที่ผมใส่กางเกงเนี่ยทุกวันเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็สั่งกางเกงที่สั่งตัดด้วย
ซึ่งความสูงของกางเกงประมาณนี้มันเป็นความสูงที่สูงสูงมากถ้าเทียบกับ standard ในปัจจุบัน
ครับ
หน้าที่ของสายเอี๊ยมเนี่ยเหมือนกับเข็มขัดทุกประการเลย ก็คือมันจะมีหน้าที่ที่จะทำให้กางเกงมันสามารถอยู่ระดับเดิมได้ตลอดทั้งวัน คือกางเกงไม่หล่นไม่ไหล
ครับผม
ระหว่างที่เราสวมใส่ ใช่ไหม
จริงด้วยจริงด้วยใช่ผมเองส่วนตัวนะเมื่อก่อนตอนที่แบบ
อ่า
อะไรนะบางครั้งผมจะแบบใส่กางเกงที่แบบไม่ได้ใส่เข็มขัดอะที่มันเป็น size adjuster
อืม ครับ
นะแล้วก็บางครั้งก็ใส่เข็มขัดบ้างแต่บางครั้งเนี่ยไอเอวเนี่ยมันไอเอวกางเกงที่ผมใส่เนี่ยมันหลวมเกินไป
อืม อืม
มันก็จะหลุดทั้งวันก็จะเดินแล้วก็คอยต้องมาจับเดินแล้วก็จับอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งมันก็ไม่ดีมันจะเสียบุคลิกด้วยนะเวลาเดินอยู่ข้างนอกแล้วเราก็ต้องคอยจับกางเกงเพราะว่ามันหลุด
ใช่ อืม อืม
แล้วซึ่งไอตัวเนี้ยสายเอี๊ยมเนี่ยเข้ามามีบทบาทเหมือนที่คุณเป้แชร์นะคือช่วยทำให้กางเกงเนี่ยมันอยู่ทรงตลอดเวลา ดึงให้มันคงที่อยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามันมีบ่าเราเนี่ยเป็นตัว
ใช่ รับน้ำหนัก
รับน้ำหนักอยู่ใช่ไหมฮะก็มันก็จะห้อยอยู่เนี่ยก็ดึงแล้วมันก็ไม่ได้หนักอะไรนะฮะก็เหมือนเราแบกกางเกงไป
อ่าใช่ ใช่ <laughs> เออ
ใช่ไหม
ใช่คือถ้าเทียบกับเข็มขัดนะ
ครับ
หน้าที่เหมือนกันตรงที่ว่ามันทำให้เอวอยู่คงที่ใช่ไหม
ครับ
สายเอี๊ยมอย่างที่คุณแม็กบอกคือมันจะน้ำหนักของกางเกงจะอยู่ที่บ่า
ครับ
แต่เข็มขัดมันจะทำหน้าที่รัด
รัด
กางเกงเข้ากับพุงของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเข็มขัดกับเอี๊ยมเหมือนกันเลย
อ่า อ่า
แล้วระดับความสูงของเอวกางเกงเนี่ยมันมีผลอะไร นะ
อืม
คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะการใส่กางเกงเอวสูงมันคือการใส่กางเกงในระดับที่อย่างที่ผมบอกมันอยู่ระดับสะดือหรือว่าอาจจะเลยสะดือมาหน่อยนึง
อืม
ซึ่งมันเป็นระดับที่กางเกงคุมพุงของเราไว้ถูกไหม
ครับอ่า
ทีเนี้ย ในการตัดกางเกงหรือว่าการซื้อกางเกงที่เป็นเอวสูงอ่ะ
อืม
ผมเข้าใจนะเพราะว่าช่วงแรกที่ผมซื้อผมก็ซื้อกางเกงเอวสูงที่แบบต้องการคือต้องการให้มันไม่ไหล
ครับ
เพราะฉะนั้นเอวมันก็ต้องแนบกับพุงอยู่หน่อยนึงใช่ไหม
อ่ารัดๆหน่อย
เพราะฉะนั้นปัญหาที่ตามมาก็คือถ้าเราเลือกให้กางเกงเอวมัน พอดีเกินไป
อืม
เวลานั่ง
มันรัด
เวลากินข้าว
จริงด้วย
มันรัด
คุณเป้เป็นปัญหาเดียวที่ผมเคยเจอเหมือนกัน
มันรัดมาก อืม
คือเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้ใส่สายเอี๊ยมหรอก
ครับ
แล้วก็กางเกงเนี่ยก็เวลาสั่งตัดกับช่างก็ค่อนข้างเล็กเหมือนกับไซส์แบบพอดีเอวเกินไปอ่ะ
อืม
แล้ววันไหนที่ผมกินแบบไปกินบุฟเฟ่ต์
อืม
ไปกินเลี้ยงตอน หลังเลิกงานตอนเที่ยงเงี้ยหูกลับมานั่งทำงานนี่หูแบบรัดหายใจไม่ออกเลยต้องปลดกระดุมข้างบนออก
ใช่ <laughs> เออใช่ใช่
ทรมานมากใช่ไหมฮะเออ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราอยากใส่กางเกงเอวสูง
ครับ
เวลาที่ผมตัดกางเกงอย่างเช่นตรงเนี้ยเป็นกางเกงที่ผมสั่งตัดเหมือนกัน
อืม
คือเดี๋ยวผมลองยืนให้ดูนะ กางเกง fitting เอวสูงอ่ะมันจะไม่พอดีนะเห็นไหม
พี่ลองให้กล้องดู
เห็นไหมว่าเนี่ยเดี๋ยวผมดึงให้ดู เห็นไหมว่า space ตรงเนี้ยเวลายืนอ่ะมันเหลือค่อนข้างเยอะ
อ่า
คือเยอะพอที่จะทำให้เรานั่งแล้วไม่อึดอัด
ครับ
ถ้าเราใส่เข็มขัด กางเกงมันก็จะมีความขยูดถูกไหมเนี่ยมันจะขยูดเข้ามาอย่างนี้เพื่อที่จะให้เอวมันอยู่คงที่เวลาเราเดิน
อืม จริงด้วย
แต่ทีเนี้ย สายเอี๊ยม
ครับ
มันจะทำให้เราสามารถล็อกกางเกงที่มี space อย่างเงี้ย
อืม
อยู่ได้
ครับ
โดยที่ไม่มีขยูดอะไรเลย
อืมอืมอืม
โดยเฉพาะเพื่อนๆที่มีพุงหน่อย
อืม
รูปร่างไม่ได้ slim อย่างผมเนี่ยไม่ใช่รูปร่าง slim ผมเป็นคนที่มีพุง
ผมเองก็เช่นกัน
<laughs>
<laughs> อย่างผมเองก็จริงผมสัดส่วนเอวผมจะประมาณ33อย่างตัวเนี้ยที่ผมใส่เนี่ยเป็นกางเกง34
อ่า อืม
เอว34นะฮะ
สเปซก็เหลือเหมือนกันเลย
มันจะมีเหลือประมาณนิ้วนึง นะให้ผม
อืม
เนี่ยห้อยได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยสายเอี๊ยมจึงเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากในการใส่คู่กับกางเกงเอวสูง
ครับ
ไม่ใช่เป็นอุปกรณ์ที่แบบอย่างเพื่อนๆหลายคนอาจจะอยากใส่เอี๊ยม แล้วก็อาจจะคิดว่าเอ้ยมันใส่แล้วมันดูมีอายุหรือเปล่าดูแบบดูเป็นทรงลุงพูดง่ายๆ
เหมือนคุณลุง
เหมือนคุณลุงใช่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่เลยเพราะว่าหน้าที่ของมันจริงๆคือ
คุณลุงสวมใส่
อย่างนี้แหละ อันที่สองก็คือการใส่สายเอี๊ยมเนี่ยไม่ใช่การใส่เพื่อเป็นแฟชั่นอะไรเลย
ครับ
มันคืออุปกรณ์ที่จำเป็นในการใส่กับกางเกงแบบนี้อืม
ใช่จริงๆผมต้องบอกว่าเหมือน perception นะฮะเหมือนมุมมองของผู้ชายในสมัยนี้
อืม อืม
มันมีความแตกต่างจากคนเมื่อก่อนคือคนเมื่อก่อนเขาใช้เพื่อแบบ
อืม
functional จริงๆนะคือผลิตออกมาเนี่ยผมจะเห็นในหนังภาพยนตร์เก่าๆไม่ว่าจะเป็นหนังคาวบอยนะ western คุณเคยเห็นไหมเขาจะใส่เอี๊ยมกับพวกกางเกงยีนพวกกางเกงยีนรีวาย
ใช่ อืม ครับ ครับ
แล้วก็มีเอี๊ยมคาดอยู่นะพวกหนังแบบแก๊งสเตอร์สมัยก่อนนะหนังเก่าๆเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่าง
อืม
Godfather นะฮะพวกแบบหนังเก่าๆเลยเนี่ยก็จะเห็นในเวลาตัวเองเนี่ยถอดเสื้อสูทออกก็เห็นสายเอี๊ยมเนี่ยแขวนอยู่
อ่า ใช
อย่างพวก
่
Wall Street ถ้าเพื่อนๆเคยดูเนาะ
อืม
จะเห็นเขาใส่อยู่นะฮะซึ่งเขาก็ไม่ได้แบบต้องการให้มันเป็นแฟชั่นต้องการให้มันเป็นแบบเหมือนเป็นคุณลุงอะไรเลยคือไม่ใช่นะเป็นเครื่องแต่งกายที่คนสมัยก่อนเขาใช้กันจริงๆ
อืม อืม
นะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะสมัยเนี้ยเหมือนยุคมันเริ่มเปลี่ยนไปอะฮะไอ้ตัวเนี้ยมันก็เลยแบบเหมือนมุมมองคนมันอาจจะแบบมองว่าเฮ้ยไม่เอาอ่ะใส่แล้วดูแก่ดูแบบ
ใช่ ใช่
ดูแปลกๆดูไม่เท่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันช่วงแรกๆแต่ตอนหลังก็พอมีโอกาสมาเริ่มศึกษาแนวพวกแบบเนี่ยการแต่งตัวแนวคลาสสิก
อืม อืมอืม อืม
menswear ลองหาหนังสือที่มันเป็นพวกแนวแฟชั่นยุคเนี่ยเก่าๆมาหาอ่านดู ก็เห็นว่าเอ้ยมันก็สำคัญจริงนะแล้วก็เป็นการ
อืม
complete look เช่นเดียวกันนะเพื่อนๆนะเป็นการเติมเต็มเนี่ยให้ลุคเรามันดูแบบโหฟูมากขึ้นอย่างถ้าเราถอดเอี๊ยมออกเนี่ยแล้วใส่แค่เนคไทมันก็จะเป็นลุคเหมือนแบบ
ใช่ใช่ครับ อืม
ทำงานที่ออฟฟิศธรรมดา นิดนึงนะแต่จริงๆใส่เข้ามาก็มันก็ดูแบบมีเป็นสีสันเหมือนกันนะมีสี
อืม ใช่
มันคล้ายๆกับพวกเนคไทเนี่ยเพื่อนๆ คือแบบเราสามารถแบบเนี่ยตกแต่งให้มันเป็นสีสันได้เหมือนกันถ้าเราจะมองเป็นมุมมองของพวกแฟชั่น
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
โอเคครับเพื่อนๆครับมาดูในเรื่องของประเภทดีกว่าเนาะว่าเอี๊ยมเนี่ยมันมีแบบไหนบ้างมีกี่ประเภท
ครับ ครับ
นะครับเป้ลองแชร์ให้ฟังได้ไหมว่ามันมีกี่แบบครับ
อ่ะแบบแรกก่อนเลยก็คือแบบที่เราใส่กันอยู่
นี่เลย
มันจะเป็นการใส่เอี๊ยมแบบหัวกระดุม
เป็น button
นี่นะฮะ ใช่จะเห็นว่าเดี๋ยวผมยืนให้ดูนะจะเห็นว่าสายเอี๊ยมอ่ะมันถูกซ่อนไว้ข้างในขอบกางเกงใช่ไหมฮะเพราะว่า ในกางเกงเนี่ยมันจะมีกระดุมอยู่ข้างใน
ครับ
แล้วก็วิธีการเกี่ยวสายเอี๊ยมมันจะเป็นแบบห่วง
อืม
ห่วงเข้าไปเกี่ยวกระดุมเหมือนกับเราใส่กระดุมเสื้อเชิ้ตอย่างนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวผมหยิบไอ้ตัวที่เป็น อย่างนี้ให้ดูนี่นะฮะนี่ feel มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเอี๊ยมแบบหัวแบบเกี่ยวแบบใส่กับกระดุมนะฮะ มันจะเห็นว่ามันจะเป็น
อืม
สองขาอย่างเงี้ยแต่ละอย่างไอ้แต่ละหัวนะฮะจะเป็นอย่างนี้เลยเวลาใส่ก็จะเป็นแบบข้างหน้ามีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ข้างหลังก็จะเป็น เนี่ย เป็นเส้นเดียวตรงกลางใช่ครับ
คล้ายๆกัน
อันนี้ก็เป็นแบบแรกการที่เราจะใส่เอี๊ยมแบบนี้ได้เนี่ยกางเกงเราต้องมีกระดุม
ต้องติดก่อน
ข้างในใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากางเกงเพื่อนๆไม่มีกระดุมข้างในแบบนี้เราก็จะมาต่อกันที่อันที่สอง ก็คือจะเป็น หัวหนีบ
เป็นแบบ clip on
ใช่แบบหัวหนีบนี่
ผมก็มีเหมือนกัน
อ่า
<laughs> ผมเป็นหัวทอง
<laughs> อันนี้ผมเป็นสีเงินครับอันนี้คือเราก็สามารถใส่ได้โดยการหนีบมันเข้าที่กับ
นี่เลย
ปลายกางเกงเลย
อืม
เนี่ย หนีบเข้าไปอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยเนาะ ใช่แต่ว่ามันก็จะเห็นเป็นหัวหนีบอยู่ที่บริเวณเอวขอบกางเกง
อ่า ส่วนใหญ่เทคนิคการหนีบนะเวลาผมใช้นะครับจริงๆถ้าเกิดกางเกงเพื่อนๆแบบมีพวกจีบอย่างเงี้ย
อืม
ผมจะให้ตัวหัวหนีบเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งเดียวกับตัวจีบกางเกง
อ่า
มันจะสวยนะเวลามันหนีบปุ๊บมันจะแบบไม่ได้เข้ามาลึกเกินไปหรือออกไปห่างเกินไปมันจะอยู่ตรงนี้พอดีเลยตรงจีบเนี่ย
อ่า อืม ครับ
นะครับเพื่อนๆเอาลองเอาไปแต่งกันดู
อ่า มาต่อไปอันดับที่3อันนี้จะเป็นของเก่าของวินเทจเลย
เป็นแบบ หัวเกี่ยวแบบ นี่งานวินเทจไหมคุณเป้
อันนี้คือแบบเจาะทะลุ
โอ้
เป็นสายเอี๊ยมอย่างนี้เราไม่ควรซื้อมาใช้นะครับ
ผมว่ามันน่าจะกางเกงเสียหายได้ไหมเนี่ย
ใช่เพราะว่ามันคือการหนีบเจาะทะลุขอบเอวเลย
<laughs> เพื่อนๆดู โอ้
สายเอี๊ยมอย่างเงี้ยเขาใช้กันในจริงๆนะในสมัยก่อน ในกรณีที่แบบอย่างเช่นใส่กับยีน
กางเกงยีน
ใช่คือใช่เจาะเข้าไปเลยแล้วก็หนีบเข้าไป
ผ้ามันหนา โอ้
เพื่อต้องการให้กางเกงมันอยู่กับเอวแบบจริงๆอย่างเช่นในงานที่แบบอย่างเช่น
ครับ
workwear
อืมอืม
เนี่ยเขาจะใช้อย่างนี้กัน
อืม
เพราะว่ามัน มั่นใจได้ว่าไม่หลุด
อืม
แน่นอนเวลาเพื่อนๆซื้อเป็นสายเอี๊ยมอาจจะเป็นร้านมือสองใน Instagram อย่างเงี้ยอย่าลืมดูนะครับว่า บริเวณหัวตรงเนี้ยเป็นแบบไหนเพราะว่าแบบเจาะกับแบบที่เป็นหนีบใช่แบบเจาะกับหนีบเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูไม่ดีมันจะคล้ายกัน
ใช่เพราะว่ามันคมมากเลย ครับ
เพราะว่าเวลาเขาลงขายมันจะปิดอยู่อย่างนี้
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ย
ต้องบอกพ่อค้าว่าขอดูหัวมันหน่อย
ใช่
ว่ามันเป็นแบบเป็นแหลมๆหนีบๆอย่างนี้ไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดได้มาเราไปหนีบนี่กางเกงเสียเหมือนกันนะถ้าเสียกางเกงแบบหนีบกับพวกผ้าชิโน่หรือวูอย่างเงี้ย
ใช่ เสีย ใช่
ขาดได้เลยอ่ะอาจจะต้องเป็นหนีบกับพวกกับกางเกงยีนแข็งๆพวกผ้า
หนีบขาดเลย
workwear เก่าๆอย่างเงี้ยน่าจะพอได้อยู่
ใช่
นะฮะ
โอเคนี่แหละมี3แบบนะครับสายเอี๊ยมถ้าจะเอา detail อีกสักหน่อยนึงไอ้2แบบแรกเนี่ยมันจะเรียกต่างกันด้วยนะ
อืม
อันนี้มันจะเรียกว่า brace B R A C E
Brace
ใช่ไอ้หัวเกี่ยวเนี่ยจะเรียกว่า brace ส่วนแบบหัวหนีบเนี่ย จะเรียกว่า suspender
อืม โอ้ความรู้ใหม่
<laughs> นั่นแหละ
Suspender กับ Brace
ใช่ใช่
อ่า
เรียกต่างกันเฉยๆเนาะแต่ว่าหน้าที่ก็เหมือนกัน
อ่า ครับ
นะครับประมาณนี้ เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยกันว่าอย่างนี้เราจะเลือกใส่เป็น suspender หรือว่าจะเลือกใส่เป็นเข็มขัดดีหรือว่าจะใส่เข็มขัดกับ
อืม
suspender คู่กันเลยดีไหม
อืม
คุณแม็กคิดว่าไงเรื่องนี้
โอ้โหเรื่องนี้ก็พูดยากเหมือนกันนะ
อืม
คือส่วนตัวผมนะอันนี้เป็นส่วนตัวผมเลยนะฮะที่ผมใช้นะฮะ
อืม
ผมอาจจะไม่นิยมเอาเข็มขัดเนี่ย เข็มขัด มาใส่คู่กับสายเอี๊ยม
อืม
คุณเปเพราะว่าหน้าที่สองอันเนี้ยมันคืออันเดียวกันเลยมันคือทำให้กางเกงเนี่ยมันอยู่ทรงติดอยู่กับตัวเรา
ใช่ใช่ อืม ครับ
นะครับซึ่งถ้าเกิดเราเอาเข็มขัดเนี่ยมาใส่ คู่กับสายเอี๊ยม
อืม
มันเหมือนเป็นการเบิ้ลแบบว่าโอ้โหมันเป็นเยอะเกินไปอ่ะสำหรับมุมมองผมนะ
อืม ครับ
มันเยอะเกินไปแต่จริงๆถ้าเพื่อนๆอยากจะแต่งก็ไม่ผิดนะคือก็ไม่ได้แบบมีข้อเสียหายอะไรแต่ว่าในมุมมองผมเนี่ยเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งจะดีกว่า
อืม ครับ
นะครับผมนะแล้วก็สายเอี๊ยมเนี่ยคือมันไม่จำเป็นเฉพาะว่าต้องแต่งในงานแบบที่เป็นงานสำคัญ
อืม อืม
อีเวนต์อย่างเดียวหรือเป็นงานปาร์ตี้อย่างเดียวเท่านั้น
อืม
มันคือของที่ใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะไปทำงานนะฮะ
ใช่ อืม
อยู่บ้านหรือว่าไปเที่ยวแล้วก็โอกาสในการสวมใส่เนี่ยผมคิดว่าอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย
อืม
ครับฟรีสไตล์คือเราอยากใส่ตอนไหนก็ได้ผมเองกับคุณเป้เนี่ยเราชอบใส่สายเอี๊ยมกันอยู่แล้วเนาะ
อืม ใส่ปกติอยู่แล้วอืม
ใส่ปกติเลยนะฮะก็เวลาเราใส่แจ็คเก็ตสูทอย่างเงี้ย
มันก็จะไม่เห็น
มันจะไม่เห็นมันบังอยู่นะฮะแต่ว่าเวลาถอดออกเนี่ยก็จะติดสายเอี๊ยมห้อยอยู่บางครั้งบางคราวนะฮะ
ใช่ใช่ ส่วนตัวผมเนี่ยจะตัดสินใจว่าวันไหนจะใส่เอี๊ยมหรือว่าเข็มขัด based on กางเกง
อืม
คือกางเกงที่มี belt loop
ครับ
มี belt loop ก็คือเป็นกางเกงที่มีรูไว้สำหรับใส่เข็มขัด
ครับ
ผมก็จะใส่เข็มขัด
อ่า
แต่ว่ากางเกงตัวไหนที่ไม่มี belt loop อย่างตัวเนี้ย ก็จะใส่เอี๊ยมนะหรือว่าบางวันเนี่ยสำหรับกางเกงตัวไหนที่ฟิตแนบเข้ามาหน่อยไม่จำเป็นต้องใส่เอี๊ยมก็อาจจะไม่ใส่
อืม อืม
ขึ้นอยู่กับกางเกงแต่ละตัว
ครับ
โอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับสายเอี๊ยม
อืมครับ
นะคุณแม็ก เพื่อนๆเห็นว่าเนี่ยจากที่เราคุยกันมาคือสายเอี๊ยมมันเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญ
ครับผม
ในการใส่คู่กับกางเกงเอวสูง
ครับ
มันไม่ใช่เป็น อุปกรณ์ที่เป็นแฟชั่น forward มันเป็นอุปกรณ์ที่ผู้ชายในสมัยก่อนเขาใส่กันจริงๆ
อืม
ด้วยเหตุผลทาง functional เพื่อการใช้งาน
ครับ ครับผม
เนาะบางคนก็อาจจะเขินนะเวลาใส่ตอนแรกว่าเอ้ยใส่สายเอี๊ยมแล้วแบบจะโดนเพื่อนทัก
อ่า โดนทักดูตลกดูแบบเฮ้ยแก่ชราเหมือนคุณลุงแรกๆผมก็โดนครับเพื่อนๆนะคุณเป้โดนไหมเมื่อก่อน
เออ เออ อืม ไม่โดนสิแปลก
<laughs> ผมโดนประจำครับแบบว่าใส่อุ้ยทำไมเยอะจัง
ใช่
ทำไมจะไปงานแต่งงานเหรอหรือจะไปงานปาร์ตี้ที่ไหนคือมัน
อืม
ไม่ใช่เลยนะฮะมันเป็นหนึ่งใน
ใช่
การแต่งตัวสไตล์นี้
ใช่ ใช
นะครับผม่
ใช่ครับ
ครับผมก็ลองใส่กันดูนะเพื่อนๆใครที่ชื่นชอบนะสายก็มีหลากหลายแบบมีแบบกระดุมแบบหนีบ
อืม อืม อืม
ลองไปเลือกใช้กันได้เลยนะครับผมทีนี้ก็มีหาง่ายเนาะก็ผมที่ผมแนะนำไปพวกร้านค้ามือสองอ่ะเขาก็มีเหมือนกันนะ
ครับ ใช่
มีสายเอี๊ยมนะผมก็แนะนำกันเนี่ยพวกนี้ก็ได้มาจากร้านมือสองเหมือนกัน
มือสองหมดเลยที่ผมได้มาเหมือนกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรา Signore Closet ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมแล้วก็คุณแม็กขอลาไปก่อน
ครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ